โลกนี้ ย่อมล้วนแล้วอนิจจัง นะครับ เพราะฉะนั้น ยามอยู่ก็กระทำในสิ่งที่เป็น ความดี ยามวายชนไปนี้ ก็จะเหลือความดี บุญกุศลเท่านั้นนะครับ